สวัสดีครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือพุทธอุทยานมหาราช วัดวชิรธรรมารามนะครับ อยู่ตำบลบ้านใหม่นะครับอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่นี่นะครับก็มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับประดิษฐานอยู่กลางน้ำเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ พุทธอุทยานมหาราชนะครับ แล้วก็ชมว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปชมได้เลยครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ พุทธอุทยานมหาราชนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถจอดรถนะครับ ได้บริเวณด้านหน้านี้เลยนะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตลาดหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ ที่อยู่บริเวณกลางสระน้ำนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเดินผ่านตลาดหลวงปู่ทวดนี้ก่อนนะครับ ข้างในก็ครับก็จะมีสินค้าชุมชนจำหน่ายนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับ ในวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีร้านค้าค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปในตลาดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ชมว่าด้านในจะมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับเข้ามาในตลาดหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆจะได้พบกับร้านค้าจำนวนมากเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวช่างประปาจะปรับบ้านๆนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินเที่ยวภายในตลาดสดหลวงปู่ทวดนี้นะครับว่าที่นี่นะครับจะมีสินค้าอะไรจำหน่ายบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นระยะทางยาวเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นร้านขายของ นะครับแล้วก็ของกินจะค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตลาดที่นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะพาเพื่อนๆตรงไปเรื่อยๆนะครับชมว่าที่นี่มีสินค้าอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับเมื่อเราเดินเข้ามาภายในตลาดหลวงปู่ทวดนะครับก็บริเวณด้านขวามือนะครับอันนี้ก็จะมีทางเดินแยกมานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับ นี่นะครับทางเดินตลาดนี้นะครับจะมีระยะทางค่อนข้างยาวนะครับเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับจะมีของขาย สองข้างทางนะครับก่อนที่เราจะไปไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับที่อยู่กลางน้ำนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็แวะพาเพื่อนๆมาบริเวณนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งก่อสร้างนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวช่างประปาจะพาบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นอาคารนะครับที่ประดิษฐานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับแล้วก็ไอ้ไข่นะครับ นี่นะครับภายในพุทธอุทยานมหาราชนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับเดินมา ในบริเวณตลาดหลวงปู่ทวดนะครับเดินมาประมาณกึ่งกลางของตลาดนะครับก็จะมีจุดให้เพื่อนๆเลี้ยวขวานะครับแวะเข้ามานะครับก็จะมีเป็นลักษณะโดมอาคารแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีไอ้ไข่นะครับแล้วก็ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับให้เพื่อนๆได้กราบไหว้นะครับใครที่มาตลาดหลวงปู่ทวดแห่งนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเลี้ยวมานะครับแล้วก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับเข้ามาในตลาดสดหลวงปู่ทวดนะครับหรือว่าพุทธอุทยานมหาราชนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาภายในบริเวณตลาดแล้วนะครับก็จะมีจุดหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆเลี้ยวขวามาที่ช่างประปาพาเพื่อนๆมานะครับแล้วก็จะมีเป็นอาคารนะครับที่ ประดิษฐานสมเด็จพระนเรศวรแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ไข่นะครับให้เพื่อนๆเข้ามากราบไหว้นะครับบริเวณด้านในอาคารนี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งส่วนนะครับที่มีการจัดแสดงไว้นะครับก็คือหอศิลป์กรุงสยามสามมิตินะครับหุ่นขี้ผึ้งโรงละครนะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็อยู่บริเวณด้านหน้า หอศิลป์กรุงสยามนะครับอันนี้ก็จะเขียนว่าตลาดหลวงปู่ทวดพุทธอุทยานมหาราชหุ่นขี้ผึ้งครับ ที่นี่นะครับก็จะมีค่าบัตรเข้าชมนะครับสำหรับผู้ใหญ่สี่สิบบาทนะครับแล้วก็เด็กสามเด็กยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เข้ามาภายในหอศิลป์กรุงสยามสามมิติแล้วนะครับนี่ก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับพอเพื่อนๆเข้ามานะครับก็ จะได้พบกับบ้านจำลองนะครับ นี่นะครับก็เป็นการจำลองนะครับ วิถี ชนบทสมัยก่อนนะครับว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับแล้วก็ภายในห้องนี้นะครับ ก็จะมีการจำลองไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นโมเดลนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับที่มาพุทธอุทยานมหาราชนะครับแล้วก็มาเดินในตลาดหลวงปู่ทวดนะครับก็ให้เพื่อนๆแวะเข้ามาชมบริเวณนี้ได้นะครับค่าบัตรเข้าชมก็ผู้ใหญ่สี่สิบบาทนะครับเด็กยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะจำลอง บ้านเรือนในสมัยก่อนไว้นี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการละเล่นนะครับ นี่นะครับก็จะมีการสู้รบนะครับในสมัยโบราณนะครับก็มีการจำลองไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเรือนะครับ นี่นะครับก็จะบอกชนิดเรือนะครับว่า เป็นเรืออะไรบ้างครับวิวัฒนาการของเรือนะครับ นี่นะครับก็จะมีเรือรูปแบบต่างๆนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับที่มาที่พุทธอุทยานมหาราชนะครับก็พาเด็กๆเข้ามาชมได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของห้องจัดแสดงนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะครับว่าพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เข้ามาภายในอาคารจัดแสดงนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะนะครับผนังนะครับเขียนสีเป็น ลวดลายต่างๆนะครับนี่นะครับเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับแล้วก็ เป็นในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้เขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนังไว้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นจำลองนะครับ เรือลำใหญ่นะครับ ด้านบนนะครับ ก็ จะมีวิถีชีวิตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ เป็นตลาดนะครับ นี่นะครับ แล้วเป็นเป็นบ้านโบราณนะครับ อันนี้เป็นจำลองเรือนะครับ ที่อยู่ในเหมือนตลาดน้ำนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เขียนลวดลายต่างๆนะครับ ในยุคเก่าๆนะครับ ของสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับ อันนั้นก็เป็นภาพหลวงปู่ทวดนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็บนเรือที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ ก็จะเป็นหุ่นจำลองนะครับ ตัวเล็กๆเลยนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตของชาวบ้านนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ ว่า ลักษณะบ้านเรือนนะครับ แล้วก็ เจดีย์นะครับ นี่นะครับ มีหลายแบบหลายอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาทางพุทธอุทยานนะครับ มหาราชนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาชม ที่นี่ได้นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพสามมิตินะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนหลวงพ่อนะครับ ออกมาจากช่องประตูเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ครับ ท่านถือกระบองนะครับ แล้วก็ออกมาด้านนอกประตูเลยนะครับ เป็นการวาดภาพเป็นสามมิตินะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ เหมือนออกมานอก ประตูเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่นะครับ ระหว่างแต่ละห้องนะครับ ก็จะมีประตูกั้นไว้นะครับ แล้วก็เขียนเลื่อนนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลองเลื่อนเข้าไปดูนะครับ ว่าด้านในมีอะไรนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับ ภายในห้องนะครับ อันนี้เป็นห้องปรับอากาศนะครับ ก็เสียงจากกล้องนิดนึงครับ ก็เป็นลักษณะภาพสามมิตินะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ภาพ แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนลอยออกมาด้านนอกเลยนะครับเพื่อนๆดูในกล้องอาจจะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ แต่ถ้าช่างประปาฉบับบ้านๆมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลอยออกมาด้านนอกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นจระเข้สองตัวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะภาพสามมิตินะครับ ถ้าใครมายืนมุมนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับโอ้โหรีเท้าลอยออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นภาพสามมิตินะครับ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับเข้ามาที่นี่นะครับก็ถูกใจเลยนะครับนี่เป็น ลักษณะภาพต่างๆภายในบริเวณห้องนี้ครับสีสันสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมห้องอื่นนะครับว่าที่นี่จะมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ อันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เปิดเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่มีการจัดแสดงไว้นะครับ อันนี้ก็เขียนว่าอยุธยามรดกโลกนะครับหอศิลป์กรุงสยามนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับนี่นะครับ ไดโนเสาร์ออกมาจากไข่นะครับก็จะมีเสียงร้องแล้วก็ขยับได้นะครับตัวอื่นก็ขยับได้นะครับ นี่นะครับค่อนข้างเยอะเลยครับไดโนเสาร์ที่นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาทางพุทธอุทยานมหาราชนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับ พาลูกพาหลานเข้ามาชมได้นะครับเมื่อเราเข้าไปใกล้ๆนะครับไดโนเสาร์ก็จะขยับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นรูปแบบต่างๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็มีหลายตัวนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับพอเราเข้าไปใกล้นะครับมันก็จะขยับตัวนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับชมภายในห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ นี่นะครับก็มีรูปร่างหลากตาหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมช่องอื่นกันครับว่าห้องอื่นนะครับ มีอะไรให้เรารับชมอีกครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกห้องหนึ่งจัดแสดงนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆนะครับเข้ามาชมนะครับอันนี้เป็นลักษณะห้องนะครับที่เป็นภาพถ่ายนะครับภาพประวัติศาสตร์นะครับพระประมุขพระราชวงศ์นะครับยี่สิบห้าประเทศทรงถ่ายภาพร่วมฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีนะครับ นี่นะครับเป็นภาพขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ทำบอร์ดจัดแสดงไว้นะครับ นี่นะครับก็อันนี้เป็นลำดับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยานะครับ ก็จะไล่มาหลายๆราชวงศ์เลยนะครับว่ามีราชวงศ์อะไรบ้างนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับอันนี้ก็เป็นบอร์ดประวัติหลวงปู่ทวดนะครับแล้วด้านบนนะครับก็จะมีกรอบรูปนะครับ มีรูปภาพเก่าต่างๆนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นประวัติธงชาติไทยนะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นบอร์ดการจัดแสดงนะครับ การใช้ชีวิตนะครับในสมัย ก่อนนะครับว่าชาวบ้านนะครับมีการใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดแสดงธนบัตรนะครับ ธนบัตรรุ่นต่างๆนะครับ ก็นำมาขยายนะครับ ให้เพื่อนๆชมนะครับว่าสมัยก่อนนะครับ มีธนบัตร ประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ มีธนบัตรแบบไหนที่ใช้บ้างนะครับ นะครับ ก็เป็นบอร์ดจัดแสดงต่างๆนะครับ นี่นะครับพอมาบริเวณเบื้องซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้งนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ต่างๆนะครับนำมารวมไว้ที่นี่เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นการจำลองนะครับ หุ่นขี้ผึ้งนะครับ เกจิอาจารย์แทบจะทั่วประเทศเลยนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้ครับ หลวงปู่สดจันทโลนะครับ วัดปากน้ำกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับ อันนี้ท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ สวนโมก พารามนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการรวบรวมนะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ไว้ที่นี่เลยนะครับ ใครที่ไม่มีโอกาสนะครับ ได้กราบไหว้ท่านนะครับ ก็สามารถมากราบไหว้ที่นี่ได้เลยนะครับ มีแทบจะทุกวัดนะครับที่นี่ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเข้าไปชมหอศิลป์กรุงสยามหุ่นขี้ผึ้งโรงละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ข้างในนะครับก็มีการจัดแสดงหลากหลายนะครับ ก็เพื่อนๆที่ผ่านมาทางพุทธอุทยานมหาราชนะครับ หรือตลาดสดหลวงปู่ทวดนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมตลาดหลวงปู่ทวดแล้วก็ ชมไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดกลางน้ำต่อเลยนะครับเราแวะมาที่นี่ได้สักพักแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆเข้าไปชมหอศิลป์กรุงสยามสามมิติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาเดินที่ตลาดสดหลวงปู่ทวดต่อนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีของหลากหลายเลยนะครับ นี่นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ให้เพื่อนๆจับจ่ายใช้สอยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมเรื่อยๆครับภายในตลาดนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ เดินในตลาดหลวงปู่ทวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเป็นทางแยกแบบนี้นะครับ เป็นทางเดินไม้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับประดิษฐานอยู่กลางน้ำนะครับ องค์สีทองนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยวตลาดหลวงปู่ทวดนะครับกับกับถ้าจะไปไหว้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ก็เดินเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วเดินไปตรงกลางได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดกลางน้ำองค์ใหญ่สีทององค์นี้ครับ ระหว่างทางนะครับที่เราจะเดินไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ บึงนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับเพื่อเพื่อนๆนะครับ เดินมาจากตลาดหลวงปู่ทวดนะครับ บริเวณด้านนู้นนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางของสะพานนะครับ ก็จะมีทางลงนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการให้อาหารปลานะครับ ภายในบริเวณบึงอันนี้นะครับ ก็จะมีอาหารปลาจำหน่ายนะครับ ตรงบริเวณต้นทางนู้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้ออาหารปลานะครับ มา ให้ปลาได้บริเวณนี้ได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ใกล้ถึงหลวงปู่ทวดกลางน้ำองค์ใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เพื่อเพื่อนๆเดิน มาตามสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงจุดแรกนะครับบริเวณเกาะกลางน้ำนะครับ ที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดนะครับ เพื่อนๆก็จะพบกับท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็จะประดิษฐานอยู่ตรงบริเวณทางเข้าเลยนะครับ แล้วก็ มีจุดจำหน่ายนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ให้เพื่อนๆสามารถกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณบริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือจุดที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับสำหรับไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เดินมาถึงบริเวณด้านหน้านะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็สังเกตซ้ายมือนะครับ ก็จะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เมื่อซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปไหว้ นะครับหลวงปู่ทวดภายในอาคารนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ให้จุดธูปเทียนบูชานะครับ นะครับ ภายในอาคารนี้นะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดให้เพื่อนๆนะครับนำดอกไม้ธูปเทียนนะครับ มาจุดบริเวณนี้นะครับ หลังจากที่เราซื้อมาจากอาคารนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินตรงเข้ามาภายในอาคารนี้นะครับ ก็ สามารถ จุดธูปเทียนนะครับ และกราบไหว้นะครับนำแผ่นทองคำนะครับ มาปิด องค์จำลองนะครับ ทั้งสามองค์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับไหว้หลวงปู่ทวดจำลองนะครับ ภายในบริเวณอาคารนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาทางบริเวณด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ ด้านบนแท่นนั้นนะครับ แล้วนี่ก็เป็นลักษณะเหมือนสวนสาธารณะนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถเดินเที่ยวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่บริเวณด้านบนได้เลยนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ เดินมาถึง หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นองค์สีทองนะครับ ประดิษฐานอยู่บนแท่นนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถขึ้นไปชมได้นะครับ บริเวณด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ นี่นะครับ เป็นทางเดินมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรากราบไหว้บริเวณด้านนู้นเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเดินลงมาท่องเที่ยวได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะเหมือน สวนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถมาชมเดินชมสวนได้นะครับ นี่นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดที่นี่นะครับ องค์สีทองนะครับ เด่นเป็นสง่าเลยครับ ถ้าเพื่อนๆวิ่งมาจากเส้นสายเอเชียนะครับ จากกรุงเทพวิ่งผ่านอำเภอมหาราชนะครับ ก็มองมาทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ อยู่กลางทุ่งเลยนะครับ แล้วก็ ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแท่นศิลาจารึกนะครับ สีทองนะครับ เพื่อนๆก็แวะเข้ามาท่องเที่ยวบริเวณ จุดนี้ได้เลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับนี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ บนแท่นนะครับ ที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับมาด้านบนเลยนะครับ ลักษณะด้านบนนะครับ ก็จะเป็นพื้นโล่งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีจุดให้เพื่อนๆกราบไหว้นะครับ ที่นี่จะไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนนะครับ แล้วก็ไม่ให้ปิดทองคำเปลวนะครับ แต่ว่าสามารถนำไก่แก้บนนะครับ มาถวายหลวง ปู่ทวดได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นภาพโดยรวมบริเวณด้านบนของฐานนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆขึ้นมาชมนะครับ หลวงปู่ทวดที่นี่องค์จะค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ทางอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ให้เพื่อนๆแวะเข้ามากราบไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวพุทธอุทยานมหาราชนะครับอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่นะครับมาชมหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ที่ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งนะครับ พาชมตลาดสดหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็หอศิลป์กรุงสยามสามมิตินะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเข้าไปชมเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้ในครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ